สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ กลับมาพบกับแอดบีเช่นเคยนะคะ กับช่อง บีนะ Channel นะคะ กับช่วงนาคินีพารวยหวยเด็กนะคะ สำหรับวันนี้เช่นเคยนะคะแอดก็จะมาวางเลขเด็ดแนวทางฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยปกติให้เช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแอดนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ให้กำลังใจกันเนาะ ฮานอยที่แอดให้ไปนะคะ ที่แอดให้ไปเมื่อวานนะ ของวันที่ 29 มีนาคม 64 นะคะ เด่นรองอันนี้ได้ 3 ตัวนะคะ เพราะว่าสูตรมา 3 ตัวเนาะ เด่นรอง 369 ฟัน 9 นะคะ ผลหวยที่ออกของพิเศษนะคะก็คือ 671 86 นะคะ 67186 นะคะ มา 6 บนนะคะ แล้วก็ 6 ล่างนะคะ มา 6 บน 6 ล่างนะคะ มา 6 บน 6 ล่างนะคะ แต่ว่าเจาะไม่เข้านะคะ ตัวเจาะไม่เข้านะสำหรับสายวิ่งหรือว่าสายรูดนะคะได้เลยนะคะสำหรับสายวิ่งหรือสายรูดได้นะคะ ส่วนสายเจาะไม่ได้นะจ๊ะ แอดก็พยายาม ตัวเด่นก็มาอยู่เนาะหลังจากที่หลุดไปตัวเด่นก็เข้าอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่เข้าเจาะนะคะ เพราะว่าเจาะ ก็จะพยายามเอาเจาะให้มันเข้าเนาะ สักวันนะคะแอดก็ไม่ยอมแพ้นะคะ สักวันต้องเป็นของเรานะคะแอดก็ไม่ยอมแพ้นะ เราจะต้องได้ถอนเนาะเราจะต้องได้ถอนนะคะ เอาใหม่เนาะเอาใหม่ ต่อกันที่ฮานอยปกตินะคะฮานอยปกตินะ ก็เด่นรอง2กับ1ฟัน2เด่นรอง2กับ1ฟัน2นะคะ ผลหวยที่ออกนะคะ ออกน่ารักมากนะคะ00028นะคะ00028นะคะน่ารักตรง000นะคะ ไม่ให้ตัวอื่นออกเลยนะ แล้วก็2นะคะฟัน2นะคะ เข้า2ล่างนะคะ ตัวเจาะไม่เข้านะ ตัวเจาะไม่เข้านะคะ สูตรเจาะไม่เข้านะ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะ เราก็จะเล่นไปเบาๆด้วยกันนะคะ แทนแทนแทนอันนี้นะคะแอดก็สั่งกระดานมา ก็จะลองดูนะคะ สาธุขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆเด้อ โอเคเรามาเริ่มนะคะที่ฮานอยพิเศษนะคะ เรามาเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษนะคะงวดประจำวันที่30นะคะ มีนาคม64นะคะ30มีนาคม64นะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องนิดนึงนะคะ งวดวันที่30มีนาคม64นะคะเด่นรองที่แอดได้นะ เด่นรองที่แอดได้นะคะก็คือ9แล้วก็1นะคะ9กับ1นะคะ ฟัน9นะคะติดเบิ้ลนะคะ ฟัน9ติดเบิ้ลนะคะ ตัวเด่นนะคะเจาะตัวเด่นนะ เจาะตัวเด่นก็จะได้เป็น96 97 98 99 90นะคะ เจาะตัวรองนะคะ ก็จะได้เป็น16 17 18 19แล้วก็10นะคะ ตามนี้นะคะตามนี้นะส่วน เน้นนะคะเน้นนะเน้นนะคะ ก็จะเน้นให้เป็นที่99 90 98 18 19 10นะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะถ้าใครจะติดเบิ้ลนะ ส่วนเบิ้ลนะคะถ้าใครจะติดเบิ้ลก็ตามนี้เลยนะ66 77 88แล้วก็00นะคะ อันนี้นะคะตามนี้นะติดเบิ้ลนะ 66778800 นะคะถ้าใครจะตามเบิ้ลฮานอยพิเศษปกติแอดให้ฮานอยพิเศษเบิ้ลใช่ไหมบางทีไปเบิ้ลปกตินะ โอเคนะคะตอบกันที่ฮานอยปกตินะคะเดี๋ยวแอด กระดานนะคะ ต่อกันที่ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติงวดวันที่30มีนาคม64นะคะ30มีนาคม64เด่นรองที่แอดได้นะคะ เด่นรองที่แอดได้ก็คือ อันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะบอกนิดนึงนะคะในปกติผลมันออก0000ใช่ไหมคะ000เนาะ มันจะใช้ สูตรเก่าไม่ได้แอดก็เลยเปลี่ยนสูตรสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นได้เป็น4กับ3นะคะ4กับ3แอดฟัน3นะคะ4กับ3แอดฟัน3นะคะ เจาะตัวเด่นนะคะ เจาะตัวเด่น ก็จะได้เป็น32 31 30 39 38นะคะ แล้วก็ตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะเป็น42 41 40 49 48นะคะ จะอยู่ตามนี้นะคะแล้วก็ตัวเน้นนะคะเน้นก็จะเป็น30 39 38 40 49แล้วก็48นะคะอย่าลืมนะคะกันนะคะกันกลับหัวนะ กันกลับหัวก็คือ36กับ46นะคะ36กับ46นะคะ ใครชอบวิ่งวิ่งนะคะใครชอบรูดรูดหรือว่า จะเจาะตามที่แอดให้นะคะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้เราจะรวยไหมแต่แอดก็ว่าเราจะต้องรวยนะคะแอดก็พยายาม ทำสูตรนะคะให้มันออกมาดีที่สุดเนาะ ทำสูตรให้มันออกมาดีที่สุดนะคะเราจะได้ถอนกันนะ แอดก็ไม่ยอมแพ้นะคะวันนี้แอดว่าจะงดลงหวยให้แล้วนะแอดว่าจะงดลงหวยให้แล้วแต่ก็ ลองดูอีกสักตั้งเนาะลองดูอีกสักตั้งนะคะแล้วก็ ใครที่ เดี๋ยวถ้าแอดได้ทำดาวโจนส์ให้นะคะแอดก็จะลงให้แต่ว่าถ้าใครจะเล่นก็ต้องรอนะแอดรอตัวเปิดนะคะ แอดรอตัวเปิดของดาวโจนส์ก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งได้มั้งประมาณนี้นะ 4 ทุ่มครึ่งแอดก็จะลงคลิปถ้าทำคลิปเสร็จก็ประมาณ 5 ทุ่มเนาะประมาณ 5 ทุ่มเนี่ยแอดก็จะลงให้ถ้าใครรอนะคะใครติดตามนะสำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนก็เข้า 49 เน้นๆเลยนะคะ 49 เน้นๆนะคะแอดได้เลยนะ 49 เน้นๆนะคะ โอเคก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะเช่นเคยนะคะแอดรบกวนทุกๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแอดนะคะไม่ว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุดนะคะก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ แอดก็พยายามปรับปรุงให้ดีที่สุดนะคะสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยรางวัลที่แอดบีให้นะคะเป็นแนวทางให้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะถ้าถูกหวยแล้วก็อย่าลืมทำบุญนะคะจะได้ถูกหวยบ่อยๆนะคะแล้วก็เสริมสร้างสิริมงคลให้แก่กับตัวเองนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ